สวัสดีจ้า พี่น้องป้องป่ายสมองสมอนสุผู้สุคนอยู่กับแม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน Official
พ่อสวัสดีจ้ะ
สวัสดียายจื้น
ดีจ้ะ
เอาลูกขึ้นว่าน้ำพี่น้ำน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมก่อน
โอ้บีผมก่อนว่าโอ้อาอาแบ่งงามน่ะรอแล้วรอแล้ว
รอไป เอาวันดีไปทางการพี่น้องว่าจังไหนเนาะ
เคยได้ยินข่าวว่าตลกชื่อดังมหาสันดอก
เออมาตั้งแต่กวงแต่ไก่มาจากโคราชคุณน่ะ
มาแต่โคราชพุ่นน่ะ
โอ้ผมมาจากโคราชมาหาไม่จืดไม่จืดมาสิยิ้มพักสายตาจะเข้าพอดีมากก็เลยมาเห็นกัน
อื ม
นั่งอยู่ข้างนี่แหละ
นี่เตมาฮอดละเต
สิเป็นไผนั่นพี่น้องถ้าเบิ่งเอา
นี่ครับพี่น้อง ป้าสวัสดีตลกชื่อดังตลกในตำนานพี่คำมอดพรคุณเดช
อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของเพลงสักเบา
โอ้ยวิ่งว้าว
โอ้ยวิ่งเวา หน้านี่เขาว่าให้ซักดอกเขาให้วิ่งเอา
เอามันใกล้มันใกล้จะเข้าหนาวแล้วเด้เจ้าน้อยเพลงนี่ก็สิได้มาอีกเด้บัด
เออ
มาตัว
แต่กะกี้
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฝนละกระท่อมหน้าดอนเห็นหลังคาดูดิเอามันหนาวเลย
พี่สักน้องสาว
อืม
พี่สาวน้อง
พี่สาวน้องสัก
เอา
สักสักสัก
แต่ว่าสั่งอย่างเดียวเอาขอเพลงหน้าเวที ไอ้มอดไอ้มอดเอาเพลงซักว่าวให้แน่
<laughs>
โอ้ยเว้ย
มันขนาดแน่
ฮะ
วิ่งว่าวนี่ เป็นสาว มันขนาด
เป็นจังใดมาจังใดก่อถามข้าวถามข้าวก่อนอ้ายเป็นจังใดไปอยู่ไสก็ว่า
โอ้ยจ้าเห็นแต่อันบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นโทรหาเพิ่นว่าอัน
กาแฟก่อน
วันที่ยี่สิบเก้าว่างบ่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าเอาว่างอยู่ได้ล่ะอันบอสเถอะดอก ก็ไปอัน เล่นน้ำกันเนาะอ้ายเนาะว่าซั่นผมเอาแม่ยายนกมาอยู่ตัวว่า
อืมอืม
ที่ตั้งคอนเซปต์ว่า นกน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นว่าแม่นบ่
จ้า โอ้ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นไอ้คำมอดว่าซั่นมาอยากเห็นคำมอด
เออก็เลยว่า เออ
มาอ่ามาร่วมวงกับเสียงอีสานบวกด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
หลายหลายคณะ
เพิ่นเลยจัดให้
หลายคณะด้วยใช่ไหม
อืม
เอาผู้สัมผัสมาคือมาคือกระเทยนะเว้าคือกระเทย
เอา เอากับหัวแม่เนาะกี้โปมเนี่ยนี่หัวโตโปเด้อนี่เออ
เนี่ย ว่าโอ้ยกับ แม่ยายนก โอ
จะเป็นคือเด็ก
้
สิถามข่าว
เป็นคือ
เอาบ่คือได้แต่กูเคยเป็น
สิถามข่าว
มันเศร้าได้อยู่หวะ
โอ้ยเจ้าเป็นตัว
เออ
กินยายัง
บ่ได้กินยาหยังคือแต่กระเต้าโลดจ้ะ
โอ้คือได้ก็
บอกว่าได้
เออ
อันนี้บ่คืนเพราะว่าอ่าเซาบ่ได้ลงทุนหลายแล้วอืม
เนี่ย เอาบ่ได้ลงทุนอยู่ที่เป็นกระเทย
อ่ะก็ลงทุนล่ะเนาะซะสิซื้อนั่นซื้อนี่ลงทุนตัดออดผมบ่ได้ถามยายจื้นเป็นหยังเออว่าสิถามข่าวถามข่าวไปอยู่จังใดซั่นดอกไปอยู่บ้านเฮ็ดธุรกิจอีหยัง
เออ บ่ได้เฮ็ดธุรกิจหยังอยู่ไร่อยู่นาตามประสาคือจั่งไทบ้านทั่วไป
เออ
ขุดสระหน่วยหนึ่งอยู่ในที่เนื้อที่เจ็ดไร่ ขุดสระอ่าประมาณกว้างแค่ ยี่สิบกับสามสิบนี่ล่ะ
อืม
กว้างกว้างสิบห้ายาวสามสิบแม่นบ่เนี่ย
เฮ็ดหยังบัดนี้
จะเลี้ยงปลาน่ะ
เลี้ยงปลาเฮ็ดนา
เออเลี้ยงปลาปล่อยปลาตามธรรมชาติเอาเอาห้ามเอาหยังให้มันไปแล้วก็ปลูกต้น ต้นสักต้นพะยุง
อืม
ต้นไม้นานาชนิดปลูก
อืม
บักขามแปรบักขามเทศนะ
จ้าๆๆ
เอาพันธุ์มาจากกันทางปากช่องโอ้หวานหวานแห้งปลูกไว้หลายต้นเอาไว้ให้ลูกให้เต้า
อืม บ่แม่นหยังดอกย้านนึกว่าแม่นลาวงการแล้วบ่เห็นซั้นดอก
มันสิว่าเวลาวงการบ่มันมันช่วงพักจากแม่นกน้อยอุไรพรน่ะก็ขอเพิ่นพักนั่นล่ะพอพักมาได้จักปีนึงก็ มาเจอโควิด เออ มาเจอโควิดก็เลยก็เลยมันก็เลยยาวเลย
อืม
ก็ ในช่วงโควิดก็บ่บ่แม่นว่าแต่คำมอดอะมันก็ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมันก็โดนนำกันหมดนั่นล่ะหมอลำทุกคณะ
จ้า
เออน้องๆแดนเซอร์คอนวอยการนำดนตรี มันไปนำกันหมดพ่วงนำกันหมดในช่วงโควิดก็คือมันบ่มีงาน
อืม ถ้าสมมุติว่าลำ อ่าเฮ็ดการแสดงได้ สิกลับมาอั่นเล่นตลกหรือกลับมาร้องเพลงอีกบ่
มันก็คงหนีบ่มุมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
จ้า
เราเกิดจากตรงนี้แต่ว่าอาชีพสำรองมันก็มีอยู่มันบ่แม่นว่าอาชีพสำรองหรอกอาชีพอันนึงมันก็เป็นอาชีพขับรถแมคโครขุดตาขุดสาก
จ้า
ซุมื้อนี้ก็ยังขับอยู่ ก็บ่ถือว่าเป็นอาชีพสำรองหรอกถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็เหมาะกับขับรถแมคโครมาก่อนก่อนจะเข้าวงการ
จ้า
แต่ว่าพอมามา มาเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเกือบยี่สิบปีเนี่ยก็คือ ก็บ่ได้ขับเลยมันจะไปได้ขับในช่วงโควิดมามันบ่มีงานร้องเพลงก็ต้องถิ่มไมค์
อื ม
ถิ่มไมค์ไปจับ control รถขุดสาขุดสากให้ไทบ้าน
เชิญค่ะ ว่าแต่นั้นล่ะเออพี่น้อง
นะ
ทักทายกันไปเฮาเราชีวิตศิลปินเลือดศิลปินจั่งใดก็ ลืมบ่ได้เนาะอ้ายเนาะถิ้มบ่ได้
โดยเฉพาะศิลปินน่ะแม่นเห็นกันอยู่ไสก็ทักทายกัน บางครั้งนี่แม้แต่แฟนเพลงแฟนคลับเองก็ตามบางครั้งเนาะก็เข้าใจศิลปินบางคนจะว่าเฮา
อืมบ่อยากมาอยู่นำติ
เฮาท่าใหญ่เอ้ยหยังเอ้ยจังซี้มันมันบ่แม่นดอกจำบ่ได้บ่หยังบ่มันบางเทื่อมันก็คนมันจำบ่ได้เดะ
<chuckles> เออ
มันจำบ่ได้ดอกคนมันหลาย
แต่ก็ อืมแต่ก็
ห่าลางคนก็จำได้ห่าลางคนก็จำบ่ได้คร่าวๆก็มี
อืม
อืม
แต่ก็กี้เนาะคิดว่าป๊าสิอันนั้นนั้นจั่งใดสิได้ร่วมงานกันน้อบุญพาวาสนาคือบ่ได้อันนี้เอาไปเอามาได้มาหากันนี่คือยายจื้นนี่บ่อยากมาอยู่นำกันติอ้าย
เด้อ แต่กี้บ่
เอ้า <chuckles> ถามเจ้าแหม
อ๋อ
ใช้ชีวิต
เออมาใช้เราบ่อยากมาใช้ชีวิตร่วมกันติ
ก็ เออมันก็อยู่ไปจั่งซี้ก่อนอยู่ไปจั่งซี้ซะก่อนอยู่ไสก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่คือเก่าล่ะ
จ้า
ฮักกันแพงกันคือเก่านั่นล่ะ บุญพาวาสนาสร้างมันจั่งสิได้มา
อืม มาร่วม
ร่วมกันดอกแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปซะก่อนแม่นบ่ล่ะ
จ้า
อืมคนเรา เอ่อด้วยว่าภาระหน้าที่ที่ยังค้างคาอยู่ทางหลังก็ก็หลาย ช่วงนี้ แม้แต่อ่านักนักแต่งเพลงเพิ่นส่งเพลงมาให้ก็ ก็ปฏิเสธไปว่าช่วงนี้คือยังบ่พร้อมบ่หยัง มันมันยังบ่พร้อมอะคือ
ออกไปก็
อีกอย่างหนึ่งมามา
ออกไปก็ไร้ค่าอ้ายคนคนบ่ค่อยเบิ่งดอกเพราะว่าช่วงนี้มันก็อันนี้อยู่
ใช่มัน มันมันเบิ่งตลาดแล้วนะช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่า ทุกวันนี้โลกโซเชียลเนี่ยมันมันก้าวระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใครก็ได้ เป็นนักร้องได้
อืม
ฮ้องบ่ถืกคีย์บ่ถืกอันนั้นบ่ถืกเนื้อถืกหยังก็ดังได้
อืม
แม่นบ่ซุมื้อนี้เห็นบ่
เอาอันนี้บัดยายจื้นเราคือบ่ดังเหรอบ่เราร้องเพลงแหมเอาขอจากเพลงดูขอจากเพลงสิกินข้าวเสีย
เพลงไผ่เพลงไผ่
เอาขอจากเพลงดูร้องร้องให้พี่น้องเบิ่งดู
เพลงไผ่เพลงไผ่บ่
เออเพลงเจ้าแหม
การฮามีลงสีเดียวเด้อการฮามีลงดังบ่
โอ้ ดัง
เสียบที่หูได้แหละ
เซาเซาเซาแสบดากนะคือมันมันเป็นลักษณะว่าซุมื้อนี่ใครก็ดังได้ด้วยโลกโซเชียล
จ้า
นี่แต่กี้นี่มีแต่คนอยากเข้าค่าย อยากมีห้างมีค่ายอยู่มีสังกัด
จ้า
แต่ทุกวันนี้
ที่บอก
แทบแทบบ่ต้อง
สวัสดีครับ
นี่
ที่ว่างอยู่มา
ทุกวันนี้นี่ค่าย
เอานมัสการ
จ้า
ค่ายของตนเอง
ค่ะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถทำ
สามารถทำโน่นทำนี้อัดเสียงอัดหยังปล่อย มันมีหลายช่องทางที่ทำให้ปล่อยได้
พอดีละเชียวน้ำ
ฮ้องแค่คำสองคำนี่ก็ดังได้ ลง TikTok มันบ่ได้ยาว
จ้า อืมอืม
อืม แค่อีหยังก็
บอกว่า เขาว่า
ลง TikTok
เอาว่าพี่ มันเห็นเงียบ
บางครั้งบ่ได้เว้าหยังเลย ลง TikTok ไป แค่ดูกล้องเฉยๆคนเขาเบิ่งเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า
ยายคนอายเลยพอ
ว่า
มันตก
สวัสดีครับ
มาหอบเลยวะก็ตรงสมัคร
ให้กูตายเองซะ
ปานจับก้อนดม
ไปจะไหนบ้างเลยถามมาแล้วนั่น
ขับรถมาครับ
เอา เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันอันนี้ผู้ใดนี่ยายเชิญ
บุญหลงเนี่ย
อาจารย์
โอ้
อาจารย์บุญหลงเขาคอย
หาขวคนเอ้ยใส่แม่ใส่แว่นตาและจำบ่ได้
ตั้งแต่ ถ้าเป็นถ้าเป็นหมอลำจะเป็นนักดนตรี
อัน ครูครูกับเจ้าแม่นบ่เล่นตลกอันน้องบุญหลงที่นั่นลูกหลานเจ้าแม่นบ่โอ้บุญหลงพี่น้องบุญ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
หลง
อันเช็ดนะเด้อ
อ่าครับอันแว่นเนี่ยถอดว่าไรเนี่ย
ยัง
ถอดมันจะเป็น
ของไปดิของไป
เป็นเป็นแบบใดเป็นแบบใดเดี๋ยวเอาไหม
ดัง
แว่นนี่ใช่เลยถอดว่าไรก็ถอดมันจะเป็นสิเจ้าของมูเพื่อน
เออ เจ้าของมุก
นี่ครับ
โอ
ยายจืด้
พี่น้องบุญพาอันนั้นสตาพาห่วมได้มาพ้อกันอีหลีพ่อโตจริงเสียงจริงทั้งบุญหลงทั้งไอ้คำมอด
ครับ
กะเว้าน้อหัวมวนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
บางคนกะพิษอ่าโควิดบ่ได้เฮ็ดการแสดงแน่ก็กลับบ้านไปทำงานเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
ครับ เป่าเป่าแค่พร้อมครับเนี่ย
นะ
อัน
บ่ได้เป้าตั้งไว้
เฮ็ดเฮ็ดเป็นห้องเนาะค่ะ
<laughs>
แค่ห่างดอกเอามา
เชิญ
เออ
เชิญอยู่นี่มีป่าบ่
ปลายังล่ะ
ไปหยัง
ประยุทธ์บ่
โจปลายัง
ป่าหยุดโอ้ย
โอ๊ย จะไปทำ
นะ
ปลาคอปลาเคยหยังกับ
ผม
บ่บ่มี
บ่มีติเอาคือว่ามักมักซีเบียดอยู่บ่
ผมขออยากจะเข้านะครับเดี๋ยวผมจะไป
เอาก็กินเบิ
มีปลา
ไก่งานทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับ
ดแล้วเนาะ ปลากดหมูวานนี่ก็ต้มสมอยู่พุ่นบัดทุสิบ่ได้
เป็นหยัง ค่าแขว
<laughs>
บ่มีเมียประวิตร
เออมีแต่ปรากฏว่านั่นล่ะ
เอาเอา
อ่ะเว้านัวหัวม่วนกันเด้พี่น้องทักทายเป็นศิลปินนี่ก็ต้องทักทายกันเออตองอูนี่เป็นตลกอ่าน้องใหม่เนาะก็ต้องหาครูบาอาจารย์คือไอ้คำมอดคือยายจืน
เอายายจืนก็เป็นครูบาอาจารย์ข่อยเนาะ
แล้วก็ ครูบาอาจารย์เจ้าอีกแม่นบ่
เอ้ย
เป็นตลกญ้อนผู้ใด
ก็นี่แล้วครูบาอาจารย์
ยายจืนสอนบ่
ก็บ่ว่าได้สอนแต่จดจำเอา
โอ้จดจำเอาโอ้
หมายถึงว่าขึ้นเล่นแล้วพยายามเบิ่งเขาว่าเขาเล่นแนวใดเขาส่งมุกจั่งใดเขา
จ้ะ
เว้นวรรคเว้นช่วงจั่งใดช่องไฟมันเป็นจั่งใดฟังคนหัวซะก่อนหัวจบแล้วจั่งเว้าต่อ
อืมๆ อืม
บ่แม่นว่า เล่นทับมาลึงพึ่งพืชไปนำคน
ทางเอาทางเอาทางเอา
หัวยังบ่ทันจบเลยเว้ามุกใหม่ไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์
อืม
จำเขามา
อืม
จั่งมีจังหวะมีหยังเล่นตลกมันเล่นง่ายก็จริง ประสีภาษาหาบ่ได้แต่ว่า มันจะมีจังหวะของมันจะมีช่องไฟของมัน เหมือนกันนะ
บ่เห็นกันโดนปานใดแล้วนี่กับยายจื้น
เนี่ย โอ้ยเห็นซุมื้อในเฟซ
เฮ้ย
ทางบ่
โอ้โพสต์ดีบ่
โพสต์ไร้สารงสาระก็โพสต์ไปก็ อันใดนั่นก็กดไลค์ให้อันใดไร้สาระก็บ่กดก็ข้ามไปจ้ะ ย้านเขาได้ดีเนาะ สิไปกดไลค์หัวปอดมันหยังคน
เลยให้แน่เห็นว่าก็ได้ยังขี้ไล่ก็สองบาทอยู่นี่โฆษณา
ยายจื้นกินกาแฟหยัง
อันนี้ กินกาแฟที่ไม่ได้ซื้อค่ะ
เออดีแล้ว
เอามาแต่ใส่กาแฟบ่ได้ซื้อ
นิสัย นิสัยยังคือเก่าอยู่เนาะ
เพิ่นซื้อให้
เนาะ
เพิ่นซื้อให้
นิสัยยังคือเก่าอยู่เนาะ
แม่นคือเก่าบ่บ่เคยบ่เคยถิ่มจ้ะ
มาอยู่นี่ก็ได้ กาแฟหยังกาแฟบ่ได้ซื้อ
เอาเจ้าลองว่าเบิ่งแม่ถ้าคุณจะดื่มกาแฟว่าเลย
ถ้าคุณจะดื่ม
มุก
เออเอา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 มุก
กาแฟ
ถ้าคุณจะดื่มกาแฟสักแก้วไหมที่เจ้าโฆษณาไหม
นี่แหน่เอามุกนี่แหน่อืมๆๆเออๆ
ถ้าคุณจะดื่มกาแฟสักแก้วอย่าลืมกาแฟ
บ่แม่นไอ้สั่งลืมเนาะ
อันใด เอาลืมตัว
คุณคุณจะดื่มคุณจะดื่มกาแฟแบบไหนครับแม่ ที่เฮาอยู่ทั้งเวทีเห็นไหม
เออถ้าคุณจะดื่มกาแฟคุณจะเลือกดื่มกาแฟแบบไหนครับ
กาแฟที่ไม่ได้ซื้อสิคะเห็นไหม
น่า ว่าแล้วนิสัยมึง <laughs> มาของฟรีตัวอีปอมเนี่ย
คือคือคืออันว่าน้ำสปอร์ตนั่น เชิงอีสานไหม อันอันเจ้าอันมันยาวโพดไหมกาแฟสมบ้านงอกไหม ปาก ปากบ่ทันกันข่อยเบิ่งแล้วข่อยว้าวโอ้ย
มัน ลิปซิ่งบ่
เออสิ่งนำแหม
กาแฟแว่นงอก
เออฝ่ายเฮ็ดเสียงในห้าง
อืม
อืม แล้วเองก็
ผู้ใดเฮ็ดบัดนี้
ก็เจ้าละเป็นอันไปว่าอันเสียงพ่อหลอดนั่นน่ะ
ก็ เล่นอีหยังแหน่พวกกูก็บ่นั่นดอกเพราะว่าเฮาเขาก็บ่ค่อยอันนั่นปานใดเพราะว่าไอ้ นั่น
เอ้าหัวแต่มามื้อนั้นเลขได้มาไล่แล้ว
เอ้ย แม่น เพราะว่าเล่นเล่นนี่ไปเล่นไปก็
ได้ได้ก็ที่คล้องให้ไปแรงไปลองกันนะ
อิหยังก็เอามึงเฮ็ดอยู่ติ
ก็ที่คล้อง <laughs> เออได้เท่านั้นล่ะไปได้สดอ่ะ
มึงว่ากูสิม่วนเอาจะได้จังเห็น ได้คืนก็จะ
ได้ได้มือขึ้นบ้านนี่
เดี๋ยว
ได้หาร้อยกันล่ะ
ของเจ้าของนี่ของเจ้าของอ่ะ
เวลา
นะ
เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ด
คือไปเฮ็ดจังซั่นเขามาเฮ็ดกันอยู่
ว่าว่าว่า
แบบ
เอาก็
บ่กล้าไหมมัน
ของเจ้าของ
มา
มันบ่มีปานนั้นบ่สิไปกดมาแล้วเอาเงินเจ้าของเนาะ
มามาแบบ
หาหน้ามาจักคนหนึงก็เจ้าของขึ้นก็ใส่
ว่าว่า
แบบมาละอ่ามามามาไลเขาเอิ้นมาลัยทิพย์แม่นบ่
เล็กน้อยเจ้าของ
อืมมาได้ที่
เฮ็ดเองแม่นบ่
เฮ็ดเองเฮ็ดเองแล้วก็ให้ผู้อื่นให้หมู่ของให้เขียนเองตัวบัดนี้
เออให้หมู่ให้หมู่ไปคล้องให้
เออสิเขียนว่าเอฟซี
ก็ขอบคุณผู้นั้นขอบคุณผู้นี้นั่นล่ะ
เอายายจื้นสัมภาษณ์แหน่
ว่า
มื้อแลงเพิ่นสิไปอ่าน เปิดตำนานตลกเสียงอีสาน
บ่
เดิมๆเก่าๆจั่งซี้ยายยายจื้นจำได้บ่
ก็สิได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเป็นเล่าวก็สิจำได้แต่ว่าขั้นสิแบบว่า เอ่อ ดูกับว่าเวลามัน
อืม
คือเวลาไลฟ์สดเฮานี่แฟนคลับของแม่นกแฟนคลับของทีมงานเสียงอีสานแฟนคลับของสาวน้อยก็อยากเบิ่งว่าผลงานแต่ละวงมันเป็นจังไดตลกนี่
คำว่าแม่
บ่ตลกนี่บ่บ่พูดว่าตลกนี่
อืม
เพิ่นสิบ่แบบว่า สิบ่เฮ็ดคือแสดงสดหน้าเวทีเพราะว่าถ้าแสดงสดหน้าเวทีนี่มันสิเป็นการแบบว่าอ่า
อืม
คนเขามาเบิ่ง คนเขามาเบิ่ง
อืม
แต่ว่าตรงนี้นี่ มันเป็นการไลฟ์สด เอฟ ซี แต่ละคณะ เขาก็อยากเห็นแต่ว่าก็ให้ก็ให้เห็นตลกอยู่บ่ได้เล่นเต็มเป็นรูปเต็มรูปแบบไหม
จ้า
เอาจักสิบนาทีห้านาทีไปยอกไปต่อยกัน หมู่เก่าๆนิดๆหน่อยๆคันต่อยเห็นปั๊บสิฮู้เลยว่าหมู่นี้อีหยังอันสินะ
คนเคยเล่นนำกันเนาะรู้จักปองเนาะ
เออเออจังพอเอชลี่ยืนอยู่จังซี่ก็เฮาไปเล่นหมู่กันกันเลยเพิ่นก็สิคืนได้โลด
อื
คือจังว่าหมู่มันนึงหั่นไอ้หมอเราลืม
ม อืมเอาก็เป็นตาเล่าเรื่องแล้วไปกลับบ้านก็ไป
ลืมตัว จะเล่นนี่หยังไว้แน่กูก็จำบ่ได้ว่ากูเว้าอีหยังแน่
สปอร์ต มุกสปอร์ตสปอร์ตมุกสปอร์ต
เออ
ถึงแต่ว่าประกาศบ้านเลขที่ห้าห้าห้ากูก็ยังลืมเนาะสู บ้านพักสิงห์อีสาน
เออ
แล้วแล้วแล้ว
บ้านเลขที่ห้า
เออ
ห้า
กินบ่กินบ่
ห้า บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อืม
เมื่อใดพ่อใหญ่หลอดบ่ได้ไป
เออ
เมื่อเทื่อเราไปเราก็ เราเราขาดประกาศกับเราก็บ่ประกาศ
อืม
ก็ประกาศแทนเป็นตัวแทน แต่ว่าจะให้เสียงมีอำนาจคือเรามันก็บ่ล่ะ
แต่ว่าแต่ แต่ว่าเสียงคือเดะข้อยฟังทีแรกป๊าดข้อยว่าอะปั๊บเสียงพ่อหลอดเลาคือ มาตรฐานคืออยู่คือเก่าอยู่
เสียงพ่อหลอดน่ะคือเสียงอำนาจ
อืม
เสียงเฮามันเสียงยโสตัว
อืม <laughs> เป็นอย่างคือยโส
ได้กันอยู่ได้อยู่
ใกล้ๆกัน
<laughs> อำนาจคือยโส
เดี๋ยวไปเกี่ยวก่อน้ให้นี่แล้วก็เราจะมาหัวให้
โอ <laughs> โอ้นะ <laughs> เอาพี่น้องบอกน้องหัวมวนกับไอ้ายคำมอดนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เออโดนโดนพ่อกัน พ่อกันกระทักทายกันเฮาเลือดศิลปิน
แม่นคิดฮอดทุกคนนั่นล่ะที่เขามาเบิ่งศิลปินนี่ฮักกัน
จ้า ฮักกันเพียงกัน
โดยเฉพาะผมนี่ ผมบอกเลยว่าผมอยู่บ้านผมใช้ชีวิตแบบ แบบว่ามันมันบ่แม่นศิลปินน่ะ คือผมใช้ชีวิตแบบใครเห็นก็ว่าไม่ใช่ศิลปิน เป็นคนดิดทำตัวติดดินมากๆผมนะบ่ได้ย่องเจ้าของ
จ้า
แต่ผมใช้ชีวิตแบบนั้นอีหลี
จ้า
ครับ
เอา
แล้วก็อย่างหนึ่งนี่ ผมจะเป็นคน ไม่รู้สินะ
อืมอืม
กับศิลปินนี่ผมไม่เคยอิจฉาริษยาใคร ใครได้ดิบได้ดี ใครโด่งใครดัง ใครมีความสามารถที่ดีกว่า ก็ต้องยอมรับเขา
จ้า
แล้วก็สนับสนุนเขา
อืม
ไม่เคยว่าจะเออในใจโอ้แบบนี้แบบนั้นไม่ไม่เอานิสัยผมบ่ว่า คือถ้า ใครได้ดีได้งาม เราก็สนับสนุน เห็นดีเห็นงาม ถึงในความสามารถเขาที่เขาทำได้เฮ็ดได้
จ้า
เราทำได้แค่นี้ เราก็ต้องยอมรับตัวเราแค่นี้ จังนี้ทั้งนั้นบ่ว่าสิ ดีบ่ดีจังใดขึ้นอยู่กับแรงสนับสนุนของพี่ของน้อง
จ้า ค่า F เอ่อจ้าถ้า
เนาะ
เอฟ ซี อ่าอยากติดตามไอ้คำมอดฝากติดตามแน่ติดตามช่องอ่าทางทางใดครับเพิ่นมีการมีงานอีหยังจังซี่นะอยากติดต่อไอ้คำมอด
ถ้าสิติดตามก็ติดตามทั้งช่องสามหมอ
โอ้ย <laughs> ช่องสามหมอสิไป
ช่องช่องสามหมออยู่พุ่นแหละแก้งคอกรอๆบ้าน
โอ้ โอ้
<laughs> บ่ดอกผมช่วงนี้ผมเฮ็ดช่องอยู่แต่ว่าผมบ่เคยได้เข้าไปเฮ็ดหยังจักเทื่อ
จ้า
คือเปิดแล้วเอาลงแค่แค่คลิปเดียวแล้วมั้งแล้วนั้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยเพราะว่าบ่มีเวลา
เออ อืมอืมอืม
มันต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ก็เลยทำให้เราไม่มีเวลา
จ้า
แล้วก็ไม่มีทีมงานที่จะมาตัดต่อ
อืม อ๋อ
ก็เลยปล่อยไป ถามว่าเปิดช่องไหมเปิด ช่องของคำมอด แต่ส่วนใหญ่ก็มีอหยังก็คือจะลงทางเฟซ
อ๋อ เฟซบุ๊กอะไรพี่
เฟซบุ๊กก็คำมอสคำมอสพรคุณเดชนี่แหละ
คำมอดพรคุณเดช
ใช่สอเสือสะกดเด้อมันจะเห็นแต่ว่าคันพิมพ์คำมอดนี่ขึ้นมาโอ้ยเต็มมือคือเจ้าของไผเป็นของไผบ่รู้จักดอก
จ้า
ของเจ้าของก็ยังหาบ่เจอ
โอ
แต่ว่าเฟซจริง
้
ๆ ของคำมอสคือจะเขียนว่าคำมอสสอเสือสะกด พรคุณเดช แล้วมันจะขึ้นมาอ่า ผมจะใส่ ใส่เสื้อสีสีหยังว่าสีแดงๆดอก บ่แม่นแดงหลายดอกถ่ายอยู่ญี่ปุ่นนั่นล่ะ
อื ม เดี๋ยวนี้ก็ปิดอ่าในการแสดงเนาะก็ไปเฮ็ดงานขับรถแมคโคร
โอ้ยของมี ไปเบิ่งแขกก่อน
แม่นขับรถแมคโคร
ไปเบิ่งรับแขกก่อน
เออจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งเบิ่งรูปเฟซเด้อ
รับแขกมันมาไป
มันมันคิดบ่ออก
เอาเด้อเสียงเด้อ
มันคิดบ่ออก
นี่ครับพี่น้อง คำมอส คำมอสพรคุณเดชเด้อพี่น้องเด้อรูปโปรไฟล์จะรูปนี้เด้อค่ะ
จ้ะ จ้ะแต่ว่าอันที่พี่จะบ่รับ
อ่า
บ่รับคนเป็นเพื่อนเฟซก็คือคนที่ไม่ใช่รูปตัวตนเป็นของตัวเอง
จ้า
คันแม่นบางเทื่อเอาเป็นรูปการ์ตูนขึ้นแหน่เอาเป็นรูปอย่างอื่นขึ้นแหน่เราก็บ่รู้ว่าผู้ใดแม่นบ่ล่ะ
อื ม แม่น คือกันคือกันอ้ายคือกัน
ก็ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้จักเราก็รับง่าย
จ้า
แล้วก็บ่รู้จักก็รับคือกัน แต่ว่าขอให้ให้มีตัวตน
จ้า จ้า
แม่นบ่ล่ะ แล้วก็
เอา <coughs>
เอ่อเฟซตอนนี้ผมมันจะเต็มห้าพันคนแล้ว
จ้า เอาเอาเป็นติดตามเนาะกดติดตาม
เอากดติดตามก็ได้ถ้ามันเต็มหรือถ้าเกิดว่าวันไหนถ้าผมเคลียร์เคลียร์ออกบ้าง
อืมอืม
มันว่างมันหยังผมจะกดรับเขาเป็นเพื่อน
ลบลบเพื่อนที่บ่มีความเคลื่อนไหวบ่กดไลค์กดแชร์
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะ
เนาะ
จ้าโอเคพี่น้อง
จังติดตามกันว่ากัน
ขอบคุณพี่คำมอดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณไอ้ซ้ายทางอ่ะพี่คำมอดพรคุณเดชโอ้โอ้ตายว่าแล้วต้องมีมุกนี่ว่าอ่ะพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ช่องแม่นางตองอูรำเพลิน Official นะครับฝากติดตามกดกระลิ่งมากระโลงให้สัมภาษณ์ทักทาย เอฟ ซีสุปุสุกที่ติดตามไอ้คำมอดอยู่นะคะพอกันมาคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนค่ะ ขอบคุณครับพี่คำมอด